ได้แค่นี้แหละครับเนี่ย อันนี้กับปลาตอนเช้าเนี่ย ปลาที่ได้ตอนเช้า เมื่อกี้ก็ ยกให้ดูแค่สามตัวสี่ตัวแล้วมั้ง เนี่ยปลาตะเพียนเนี่ย ครับถือว่ามันอยู่ครับเนี่ย ขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผม สวัสดีครับ มันครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนครับถึงบ้านแล้วครับ นี่ก็ ปลาที่เรา ไปตกมาครับเนี่ย นี่ สุกแล้วเนาะ อันนี้น้ำนัวครับที่ปั้นออกจาก อันนี้ครับ ปลาที่เราสับเนี่ย ปลาที่เราตกมาก็เอามาสับ สับแล้ว เอาเกลือโรยใส่แล้วก็ปั้นน้ำนัวครับ ปั้นน้ำนัวเอาไปต้มครับ ปั้นเอาน้ำนัวไปต้มเนี่ย แบบมานี้เนาะ เอาไปต้มนะครับ แล้วตำพริกกระเทียมข่าครับ พริกกระเทียมข่า เสร็จแล้วครับ อันนี้ก็ต้นหอมผักชี แล้วก็โหระพาครับ ขั้นตอนต่อไปก็เนี่ย ต้มน้ำนัวแล้วก็ เอาปลาลงไปเลยครับ ปลาที่เราสับเนี่ย มือดำไปหน่อยเนาะ ปลาที่เราสับนี่ สับแล้วก็ปั้น ปั้นด้วยน้ำมะนาวกับเกลือให้มันแข็งครับ ปั้นด้วยน้ำมะนาวกับเกลือ ปั้นเอาน้ำนัวไปต้ม ขั้นตอนต่อไปก็นี่ เอาอันนี้ครับ พริกกระเทียมข่า ไปเลย พริกกระเทียมข่า นะครับ นี่ก็ต้นหอมผักชี ต้นหอมผักชีแล้วก็ ใบโหระพา ต้นหอมผักชีใบโหระพาใส่ลงไป มือดำไปหน่อยเนาะมือจับ ยา ครับ ผงนัวครับ นี่หมดแล้วครับ ไม่ได้ใส่เยอะหรอกเนาะ <laughs> ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วเรือนนิดนึง ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายคือกัน คนให้เข้ากันครับ ก็เสร็จแล้ว ต้มน้ำนัวต้องใส่น้ำปลาร้านิดหนึ่งครับ ต้มน้ำนัวต้องใส่น้ำปลาร้านิดหนึ่ง ลาบปลากะมัง ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนปลากะมังครับ ขออนุญาตคนก่อนเนาะ ไม่ได้ขาตั้งกล้องมา ปกติเอามือบีบเอาเลยเนี่ย นี่เอาช้อนนวดเอา บีบให้เข้ากัน อันนี้ก็เสร็จแล้วครับ ขั้นตอนการปรุง เกลือก็ ผสมแล้วผสมตอน ที่ปั้นมะนาว นี่ครับสูตรนี้ ตอนที่ปั้นน้ำมะนาวก็ ไม่ได้ปั้นให้ดูครับ น้ำมะนาวแค่นิดหนึ่งเอาใส่อีกครับ น้ำมะนาวอีกครับ ไม่เปรี้ยวเลยนะ น้ำมะนาวไม่พอเมื่อกี้ เราเอาไปต้มนี่ ต้มน้ำอันนี้ น้ำนัว แล้วก็มัน รสชาติน้ำมะนาวมันหายไป มะนาวลูกเดียวเองเมื่อกี้ ตอนที่ปั้น อ๋อ แค่นี้แหละครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ แซ่บๆ ครับ แซ่บ แซ่บ ๆ ชิมแล้วชิมอีกเนาะ ตักใส่ถ้วยแล้วครับ แซ่บๆ แซ่บๆ ครับ สูตรนี้อร่อยมากครับ รายละเอียดก็ไม่ได้ทำให้ดูครับ รายละเอียดตอนที่ถอดเกล็ดปลา ตอนที่เราสับ ตอนที่ปั้นน้ำมะนาวกับเกลือ ไม่ได้ทำให้ดูรายละเอียดครับ ติดตามคลิปหน้าครับ เดี๋ยวมีโอกาสหาตกปลามาทำแบบลาบแบบนี้ รายละเอียดให้ดูครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ แซ่บๆ คือเก่าครับ ก้อย ลาบก้อยปลากะมัง แซ่บๆ แบบบ้านๆ ง่ายๆ สูตรนี้ใส่น้ำมะนาวครับ ไม่ได้ใส่มดแดงครับ แซ่บๆ ครับ